สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆมาชมนะครับ ข้าว105นะฮะวันนี้วันที่2นะครับ เดือนตุลาคม 2564 นะครับ พามาดูระยะเวลาของข้าว105นะฮะว่าไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้ข้าวหอมมะลิ105กำลังตั้งท้องนะครับผมกำลังตั้งท้องที่ออกรวงนี้คือข้าวกข15ที่ตัวผมเองนะครับที่ผมเองใส่ตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะปีนี้หันมาใส่ข้าวหอมมะลิ105แล้วก็มันมีปนเหลืออยู่นะครับมีปนเหลืออยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็พามาดูข้าวหอมมะลิ105ปีนี้นะครับผมบางเจ้าข้าวมะลิก็ออกรวงแล้วนี่นะครับผมเป็นกอของ105นะครับตั้งท้องเรียบร้อยก็จะออกแล้วนะครับไม่กี่วันอีกสักอาทิตย์กว่าๆหรือ10 วันน่าจะออกรวงพ้นครับแต่มันก็ออกไปแล้วบางกอครับก็ออกแล้วแต่ตรงนี้เป็นกข15ที่ปนปีที่แล้วผมใส่นะครับผมยังใส่อยู่หลายปีนะครับ 3-4 ปีที่ผมใส่กข15แต่ปีนี้หันมาใส่กข15นะเอาออกนะครับปีนี้เลยมาใส่105แทนนะครับก็จะถึงเวลาของมันแล้วนะครับถึงเวลาที่105จะออกรวงออกรวงลายสีขาวนะครับน่าจะไม่สมบูรณ์แต่มุมตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ผมได้ตัดช่วงสิงหานะครับช่วงประมาณสิงหามาทุกวันนี้ก็ดูสวยเหมือนกันนะครับก็เป็นนาดินเหนียวก็ไม่ค่อยเสียหายเท่าไหร่ครับเป็นนาดินเหนียว แต่กค15กับ105นี่ก็ไม่เป็นไรนะครับผสมกัน ปะปนกันไม่เป็นไรนะครับ ทางโรงสีก็รับซื้ออยู่นะครับ เพราะเป็นตระกูลมะลิเหมือนกันนะฮะ สวยครับสวย พามาชมนะครับมาดู นี้กค15นะครับที่ออกรวง ก็ต้องทำใจนะครับเพราะว่า เรามาเปลี่ยนใส่ มะลิปีนี้ทุกปีเราก็ใส่กค15มันก็อาจจะปะปนกันไป จะดูลักษณะเดินดูนะฮะ105ก็น่าจะออกรวง บ้างแล้วนะครับออกรวงบ้างแล้ว ตามปกติกค15มันก็ออกรวง เรียบร้อยหมด นี่นะฮะ ทางนี้ จะมีอยู่ ตาตรงนี้นะครับผมทำนาตมนะครับเราทำนาตม สวยงามมาก ข้อเสียของการทำนาตม นาปีเสียอย่างเดียวนะครับ เวลาใส่รวงออกมาเวลาลมมันก็ล้มฮะ ล้ม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ ก็พามาดู105ช่วงเช้านะครับข้าวหอมมะลิ105ตาตัวนี้สูงครับ ทำความสะอาด คันนานะครับสวยๆ ทำบ้างไม่ทำบ้างนะครับ เพราะว่าเวลาไม่ค่อยมี ดูนะครับ ข้าวหอมมะลิท้อง จะแตกแล้วครับ จะออกรวงแล้ว ออกรวงแล้วเนี่ยครับผม เป็นข้าวหอมมะลิ105นะ พื้นนาสีเขียว ข้าว105จะออกรวงแล้ว พามาอัปเดตมาชมนะครับแปลงตรงนี้ทั้งหมดผมทำ30 ไร่นะครับ ไร่ ถ้าข้าวปีนี้แพง ก็ สบายหน่อย ถ้าถูกเหมือนปีที่แล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับ ก็แล้วแต่ราคา เพราะราคาเราไม่ได้ ตั้งราคาไว้นะครับ ไม่ได้ตั้งราคาเอง เป็นโรงสีตั้งราคา ขอบคุณครับผมที่เข้ามารับชมนะฮะ คลิปนี้ ก็พามาดูข้าว หอมมะลิ105นะฮะตั้งแต่เช้าเลย สวยๆ ครับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผม ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กับช่องวินัย สุทธิด้วยนะฮะ ช่วงเวลานี้ก็ ชมการเกษตรกันนะ ช่วง นี้มีเกษตร เกี่ยวกับ ท้องทุ่งนะครับให้ ชมกัน ก็จบแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ